โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยกันนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Yandere Simulator นั่นเอง และในคลิปนี้เราก็จะมากำจัดยัยอาไมอีกรอบหนึ่งนะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะทำการระเบิดครัวของยัยอาไมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าไอวิธีนี้มันจะทำได้เฉพาะวันพฤหัสเท่านั้นนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเริ่มไปถึงวันพฤหัสกันเลย นี่วันพฤหัสแล้วต่อไปเล่นกันเลย นี่ก็จะประมาณนี้เนาะโอเค การที่เราจะไปโรงเรียนเราก็อย่าลืมเอานี้ไปด้วยก็คือไขควงเนาะนี่ เอาไปด้วย โอเค อันต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราต้องไปเอาอันนั้นนะ ไขควงที่อยู่ในใต้สระน้ำเนาะโอเค นี่ไง นี่ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ในนี้ก่อน โอเค อันนี้ป้ายปิดเนาะปิดสระน้ำโอเค จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเราปิดป้ายโอเค ลองหน่อย เดี๋ยวเราค่อยทำตอน อ๋อนี่อ๋อนี่ไง ก็คือระเบิดเตานั่นแหละ แล้วไล่ยายแว่นก่อนนะคุณเออถ้าถ้าถ้าออกไปหน่อยได้ไหม เรียบร้อย ต่อไปก็คือเราต้องหยิบอันนี้ นี่กด คิว นี่ ต่อไปก็คือไขควง เรียบร้อย เหลืออันสุดท้ายก็คือ เราต้องไปชั้นดาดฟ้าเนาะ อูมาพอดีเลย เดี๋ยวเราค่อยทำตอนเที่ยงแล้วกัน โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปปิดอันนั้นกันเลย มันเรียกว่าท่ออะไรสักอย่างอะอืม นี่ไง นี่ไง กด อาร์ เลย นี่ ปิดเลย นี่ เรียบร้อย มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ โอ้โห มีเสียงด้วย เสียงแบบเหมือนก๊าซรั่ว เหมือนแก๊สรั่ว โอเค โอเค เรามาดูกันในตอนสี่โมงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อืมเหม็นจัง สงสัยแก๊สรั่วแน่เลยอ่ะ นี่ไง ระเบิด นี่ไงเรียบร้อย หอไม่ได้อีก ไม่ไหม้เลย เป็นไงล่ะครัวระเบิด อือหือไอ เฮ้ย หมั่นไส้วะเออ ไม่นะอาไม อาไม
My friend is
สวัสดีครับตำรวจผมเป็นนักเรียนอะคาเดมี่เพื่อน
dead.
ผมตาย
I'm not sure what happened. Please, send someone.
ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ได้โปรด
Anyone.
มาที่นี่หน่อย ไม่ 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 <laughs> รุ่นพี่ ตำรวจมาที่โรงเรียน ตำรวจได้พบของของอาไม ตำรวจไม่พบอาวุธ ตำรวจได้ถามนักเรียนทุกคนในโรงเรียนรวมถึงอายาโนะด้วยแต่ว่าไม่สามารถลิงก์อาชญากรรมไปถึงยายไอยายอายาโนะได้ ตำรวจ ก็ได้กลับไปสน.และปล่อยนักเรียนออกไป ส่วนรุ่นพี่ก็เสียใจที่เพื่อนใหม่ได้ตายไป โอ้โห โอเค ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นภาคของแม่ยันจังเนาะ ซึ่งอาจจะมีหลาย part อยู่เพราะว่า <laughs> ศัตรูหัวใจของแม่ยันจังเนี่ยก็เยอะเหมือนไม่แพ้รุ่นลูกหรอก โอเค สำหรับวันนี้ bye bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยเนอะ